อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ นี่เป็นอีกครั้งที่ยืนยันได้ว่าแม้ฟอร์มปรีซีซั่นจะดีก็ไม่ได้หมายความว่าซีซั่นจริงจะดีตามไปด้วย ย้อนไปในช่วงที่อีริกเทนฮากเปิดตัวกับแมนยูเขาพาทีมชนะอุ่นเครื่อง สาม นัดรวดก่อนจบ ห้า นัดด้วยการไม่แพ้ใครพร้อมกับการเล่นที่เริ่มมีทรงให้เห็น แต่ถ้าว่าพอมาเริ่มสู่ซีซั่นจริงก็เหมือนทำแฟนผีตื่นจากฝันอีกแล้ว เมื่อวานแมนยูมีนัดเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกที่น่าผิดหวังแพ้คาโอลด์แทฟฟอร์ดไป สอง ประตูต่อหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจและขอบสนามจะพาไปเก็บกดกันครับ เริ่มต้นกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงในนัดเปิดสนามของผีแดง สิ่งที่ผู้คนพูดถึงกันมากสุดนั่นคือการที่เทนฮากจับ Ronaldo นั่งเป็นสำรอง ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลเข้าใจได้ว่านักเตะยังต้องการใช้เวลาในการเรียกความฟิต หลังจากที่ Ronaldo นะครับกว่าจะกลับมาซ้อมก็ใกล้จะเปิดซีซั่นแล้ว เทนฮากจึงเลือกใช้แดนหน้าเมื่อคืนเป็นซานโชแรดฟอร์ดและเอริกเซนไม่มีกองหน้าธรรมชาติ คู่มิดฟิลด์ก็ยังเป็นแม็กโทเมเน่กับเฟร็ดแนวรับที่น่าสนใจคือการส่งลิซันโดรมาติเนสอีกแข้งป้ายแดงออกสตาร์ทส่วนฝั่งไบรตันนะครับก็นำมาโดยแดนนี่เวลเบกกับลิอันโดรทอสซาถัดมาด้วยเรื่องของรูปเกมก็ต้องบอกเลยว่าน่าผิดหวัง ส่งบอลอะไรที่เคยเห็นตอนปรีซีซั่นแทบไม่ได้ทำให้สาวกสัมผัสได้เลยในช่วงครึ่งแรกแมนยูโดนไบรตันบี้อย่างหนักโดยเฉพาะเกมแดนกลางที่สู้ผู้มาเยือนไม่ได้สักนิดเดียวแม้ว่าปีศาจแดงจะสามารถครอบครองบอลได้มากกว่าแต่ก็ไม่สามารถสร้างอันตรายได้เท่าที่ควรแตกต่างจากฝั่งไบรตันที่สามารถสร้างโอกาสยิงใส่พวกเขาได้มากกว่าเป็นสองเท่าและมันก็สามารถลงโทษทำให้แมนยูกลายเป็นฝ่ายตามหลังถึงสองประตูต่อศูนย์ในช่วงครึ่งแรกโดยลูกแรกนะครับปีศาจแดงโดนจากจังหวะเสียบอลในแดนกลางส่วนลูกสองก็โดนเกมสวนกลับทัพนางนวลเล่นงานอย่างอะไรก็ตามในช่วงครึ่งหลังนะครับแมนยูมีฮึดกลับมาได้บ้างพวกเขากลายเป็นฝ่ายบุกโจมตีใส่และก็ได้กลับมาหนึ่งประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นไบรตันในจังหวะเตะมุมแม้จะมีจังหวะที่น่าได้เพิ่มเติมอยู่บ้างนะครับแต่รวมๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าวันนี้พวกเขายังไม่ดีพอและก็สมควรกับการแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งซึ่งไบรตันนะครับคู่ควรได้กับการเป็นทีมชนะและก็ถือเป็นอีกครั้งที่ลูกทีมของเกรแฮมพอตเตอร์แสดงให้เห็นถึงการรับมือกับทีมที่ใหญ่กว่าได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ขนาดว่าทีมเขาเสียตัวหลักทั้งอีฟบิซูมาและก็มาโกกูเลยาไปแล้วนะเนี่ยวันนี้เราต้องยอมรับว่าแมนยูแทบทั้งทีมไม่มีใครเล่นได้หน้าแบบประทับใจเลยสักคนยกเว้นคริสเตียนอีริเซนเพียงคนเดียวที่พี่แกเล่นได้อย่างนิ่งและก็เนียนกริบจ่ายบอลได้ลุ้นทั้งสั้นทั้งยาวเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวยังคงมีคลาสอยู่เสมอในขณะที่แข้งป้ายแดงได้ออกสตาร์ทอย่างลิซันโดมาติเนสจากที่โชว์ความนิ่งมาในเกมอุ่นเครื่องกับราโยบาเยกาโยมานัดนี้เหมือนเจอรับน้องสู่พรีเมียร์ลีกแบบเต็มๆครึ่งแรกพี่แกโดนเผาไปไม่น้อยครับมีปัญหาในการรับมือกับแดนนี่เวลเบกโดยเฉพาะเรื่องลูกกลางอากาศเนื่องจากความเสียเปรียบทางร่างสรีระที่พี่แกเล็กกว่าและก็เตี้ยกว่าเป็นสิบเซนแต่อย่างน้อยๆนะครับครึ่งหลังลิซันโดก็เริ่มดูนิ่งขึ้นมาบ้างซึ่งอาจจะมาจากรูปเกมแมนยูที่ได้กลับมาเป็นฝ่ายโหมบุกแทนเพราะฉะนั้นนะครับนัดนี้ต้องบอกตามตรงว่ายังสอบไม่ผ่านด้วยประการทั้งปวงต้องรอดูว่าเขาจะสามารถปรับตัวกับการเจอกองหน้าพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยพวกตัวใหญ่เก่งๆได้หรือไม่เอาว่านัดหน้านะครับเจอกับอีวานโทนี่หัวหอกจอมโหม่งของเบรนท์ฟอร์ดแล้วมาดูกันว่าพี่แกจะทำได้ดีขึ้นหรือเปล่า ส่วนนักเตะชุดเก่าที่เล่นได้โคตรแย่กันหน้าเดิมๆทั้งแรดฟอร์ดพี่ชอและก็โดยเฉพาะเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ที่โดนแฟนๆด่าอย่างหนักในโลกโซเชียลเพราะพวกเขาสองคนนะครับไม่สามารถช่วย control แผงมิดฟิลด์ได้อยู่ดีๆก็เจอไกเซโดกองกลางวัย ยี่สิบ ปีของไบรตันเล่นงานทั้งคู่อย่างหมดจดแบบโคตรหมดจดจริงๆอะครับกล่าวโดยสรุปนัดนี้ทำให้เราได้เห็นว่าแมนยูยังมีปัญหาอีกหลายอย่างให้ต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปเกมของตัวเองรวมไปถึงการเสริมทัพที่ยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะตำแหน่งมิดฟิลด์และแนวรุกควรหาดีๆมาเพิ่มอีกสักตำแหน่งละคนถ้าไม่ได้คงลุ้นหนักแน่และถึงอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องไม่ลืมว่านี่เป็นเกมทางการนัดแรกของเอริกเทนฮากอย่างไรเมื่อมีกุนซือใหม่เข้ามามันต้องให้เวลาให้เขาได้ทำทีมสถานะแมนยูตอนนี้คือต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบบอลในขณะที่ไบรตันเป็นทีมที่มีระบบอยู่แล้วแต่ถึงอย่างนี้นะครับเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าแมนยูเล่นต่ำกว่าความคาดหวังไปมากพอสมควรอย่างไรก็ตามเมื่อมันผ่านไปแล้วก็ได้เวลาที่แฟนผีทุกคนต้อง move on ไปรอลุ้นกันแล้วครับว่านัดหน้าจะได้ส่งอะไรที่ดีขึ้นจากแมนยูหรือเปล่าและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยอร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับอาหารยอดคุณ